จับใกล้ๆอย่าให้ตกอย่าให้ตก ปึ๊บ ก็ได้เสร็จปุ๊บก็งัดมาสี่สิบห้าองศาอย่าไปโดนวาล์วอื่นนะครับอ่าเสร็จปุ๊บ หยุดก่อนหยุดตรงกลางก่อน ตรงกลางแล้วก็ off off ก่อนเดินดึงค่อยๆดึงมาข้างหลัง โอเคแบบนี้ อันนี้โชว์เพื่อนดูหน่อยไม่ตั้งโชว์เพื่อนดูหน่อย โอเคไหมครับแบบนี้นะครับเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สวยเลยอ่ะ
อ่าโอเคอันนี้ก็ไป
จุ่มน้ำแล้ว
จุ่มน้ำโอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะสาธิตให้ดูเป็นคนที่สองนะครับอ่าดูดูอ้าวตั้งเรียบร้อยแล้วเลื่อนไปเลื่อนไปอุ่นชิ้นงานฮีทชิ้นงาน เลื่อนฮีทชิ้นงาน ฮีทชิ้นงานฮีทชิ้นงานไปอีกช้าไปเรื่อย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  ไปเรื่อยเรื่อยเลยเรื่อยเลยเสียช้าใจเย็น เลื่อนไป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 อีกเลื่อนไปอีกพอแล้วก็เลื่อนค่อยๆช้าๆหลัง ถึงหลังมาเอออีกช้าๆมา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 แต่ไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะครับ อีกเขาถอยหน่อยเลื่อนหน่อยให้ตรงมุมโอเคตรงนี้สวย เสร็จปุ๊บ on on สวิตช์ดึงอ่าโอเคครับมาดูปลาย เกิดประกายไฟปุ๊บ แล้วก็เอาสวิตช์ลง อย่าโดนวาล์วอื่นนะครับ ลงแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปในทิศทางที่ต้องการเลื่อนไปหน้า ปึ๊บโอเคครับสวยดู แล้วก็เอาครีมจับงานร้อน นะครับดู ดู เราก้มดูเนี่ย เราก็จะเห็น น้ำโลหะไหลลงแบบนี้นะครับนะเลื่อนลงมาโอเคนะครับอย่าให้ตกนะครับ มามาใกล้ๆเนี่ยเนี่ยมันพุ่งพุ่งไปข้างล่างเห็นไหมมันพุ่งพุ่งไปข้างล่างน้ำโลหะปุ๊บ
จานไหนน้ำโลหะ
แบบนี้ปุ๊บเบอร์หนึ่งพอ
อ๋อ
เบอร์หนึ่ง งัดมาสี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศา ปุ๊บโอเค มามาตรงกลางตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ปุ๊บมา off off ปิดแล้วก็ดึงดึงมาข้างหลัง อ่าพอโอเค ผมมือเพื่อนหน่อยอ่าโอเคครับไปจุ่มน้ำคนที่สามนะครับคนสุดท้ายแล้วนะครูแม่นั่นแล้วนะคนที่สามอ้าวโอเคนะครับอ้าวอุ่นอุ่นชิ้นงานเตรียมเรียบร้อยแล้วอุ่นชิ้นงาน อ่าช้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 าเรื่อยๆไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเลยอีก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 เดินไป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  เดินไปเดินไปเรื่อยเรื่อยไม่หลุดนะเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยพอพอตรงมุมแล้วย้อนกลับย้อนกลับ ย้อนกลับมาดูดูดู ดู เลื่อนมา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 ไม่หลุดนะไม่หลุดนะตรงมุมตรงมุมพอพอ on สวิตช์ on สวิตช์บอกเพื่อนด้วยโอเคเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งดูดูประกายไฟดูประกายไฟ